เกียร์สูตรนี้ครับ เกียร์ดอกจอกอันนี้ตำแหน่งเกียร์ว่างเกียร์ถอยหลังนะครับ ถอยหลัง ดูความนะดูความแคบนะครับ ถอยหลัง ว่าง หนึ่ง ว่าง ถอยหลังนี่ฮะ แค่นี้เองฮะ ระยะจากนี้มานี่แค่ประมาณ10นิ้วแค่นั้นเองนี่ มาดูผมทำยังไงก็ ผมใช้เหล็กวรส ความหนาความใหญ่ก็คือ1นิ้วนะครับ โดยที่ใช้ตุ๊กตา2ตัวนะครับ ตุ๊กตา1นิ้ว2ตัวนี่ครับ1ตัว2ตัว คอยบังคับนะครับนี่ไม่มีหลวมนะครับ แล้วก็ใช้ ดอกจอกตัวใหญ่นะครับ ดอกจอกตัวใหญ่นี้จะทำให้วงแคบมากนะฮะแล้วก็ไปสัมผัสกับดอกจอกตัวเล็ก ดอกจอกตัวเล็กก็มี ตุ๊กตา2ตัวเหมือนกัน แล้วก็เป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ ก็คือ1นิ้วนะครับ มาแบบนี้ มา โยงมาทางด้านหลัง แล้วมาเชื่อมกับเกียร์ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เป็นสเตอร์28ฟันนะครับ ข้างบนผมใช้28ฟันนะฮะนี่ตัวนี้28ฟัน แล้วก็มาเชื่อมข้างล่างที่จะออกมาจากตัวโครงเกียร์ ไอ้ตัวนี้15ฟันนะครับ15ฟันเนี่ย แบบนี้เลยนะครับทุกคน จะทำให้วงแคบมากเลยฮะ ทำให้วงแคบมากเลยนี่ เป็นไงฮะเนี่ย นี่เกียร์2ว่า ว่าง1ว่าง ถอยหลังนี่ฮะ